ทวิกกี้ซอยสั้นหลังทุยค่ะ ขึ้นทรงตัดในส่วนของด้านหลังนะคะ พี่สีก็แบ่งผมเป็นสามเหลี่ยมค่ะ เราจะกำหนดความยาวนะคะ โดยยกผมค่ะ รวบผมมาทั้งหมดนะคะ ยกผม 90 องศาค่ะ แล้วก็ตัดนะคะ เราก็จะได้ฐานความทุยค่ะ หลังจากเราได้ความทุยตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะ พี่สีก็จะตัดเชื่อมค่ะ เพื่อให้เกิดการสไลด์นะคะทวิตกี้ซอยสั้นหลังทุยค่ะ หลังจากเราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะเช็คค่ะ ว่าชั้นผมที่พี่สียกไปนะคะ เท่ากันไหมนะคะ กำหนดความยาวตามที่เราต้องการค่ะ เราอยากได้สั้นแค่ไหนนะคะ เราก็กำหนดความยาวเลยค่ะ หลังจากกำหนดความยาวเสร็จแล้วนะคะ พี่สีก็จะตัดเชื่อมอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อให้เกิดการสไลด์นะคะ สำหรับเคสนี้นะคะ บอกผมเดิมยาวแล้วค่ะ ยาวเร็วนะคะ อยากจะมาตัดใหม่ค่ะ รอบนี้ขอสั้นกว่าเดิมค่ะ อยากได้แบบหลังทุยค่ะ เปิดหูนะคะ พี่สีก็ดูจากเส้นผมแล้วนะคะ พี่สีก็จะเปิดให้หูให้น้องเล็กน้อยค่ะ เราจะตัดในส่วนของด้านหลังก่อนนะคะ กำหนดความทุยค่ะ ตัดเชื่อมนะคะ เราจะตัดไปเรื่อยๆค่ะทุกคน จนกว่าจะได้ทรงที่เราต้องการนะคะ วางหวีเฉียงๆนะคะ จะให้เราทำให้เราตัดผมง่ายขึ้นค่ะ หลังจากเราได้ฐานความทุยและฐานความยาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตัดเชื่อมค่ะ เพื่อให้เกิดความทุยที่หนาขึ้นนะคะ ผมน้องไม่ได้เยอะนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะสร้างความหนาให้กับความทุยโดยการยกผมขึ้นค่ะ แล้วก็ตัดนะคะ ให้ได้ความยาวเท่าฐานความทุยค่ะ หลังจากเราได้ฐานความทุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สีก็จะตัดเฉียงๆค่ะ โดยดึงผมมาตรงกลางด้านหลังนะคะ เราใช้ฐานความทุยตรงกลางค่ะ เป็นเกณฑ์นะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ เคสนี้ต้องการเปิดหูค่ะ พี่สีก็จะเปิดให้นิดนึงนะคะ เอาไว้สำหรับเวลาเราต้องการให้เห็นตรงจอนะคะ เราก็เหน็บหูค่ะ เราก็จะเห็นนะคะ ส่วนในจอนสั้นนะคะ ตัดเชื่อมส่วนของด้านข้างค่ะ วางหวีไปตามแนวของศีรษะนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะทวิตกี้หลังทุยค่ะ เก็บขอบส่วนของด้านข้างค่ะ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ค่ะทวิตกี้หลังทุยนะคะ หลังจากเราเก็บ ตรงจอนเสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่ศรีก็จะตัดเชื่อมส่วนของด้านหลังอีกทีหนึ่งค่ะ ผมด้านล่างนะคะ ยังยาวยังหนาอยู่นะคะ เราก็จะตัดเชื่อมเพิ่มอีกค่ะ เก็บขอบเก็บรายละเอียดค่ะ จะได้เห็นขอบที่ชัดเจนนะคะ ผมซอยสั้นเราจะตัดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อสร้างความทุยส่วนของด้านหลังค่ะ ทวิตกี้หลังทุยตัดเสร็จแล้วก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ น้องบอกรอบนี้อยากได้สั้นๆค่ะ รอบที่แล้วบอกยาวไป ยาวเร็วค่ะ ผมยาวเร็วนะคะ อยากจะได้ สั้นกว่าเดิมค่ะ พี่ศรีก็จะขึ้นทรงในส่วนของ ด้านบนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่ศรีใช้วิธีการเหลานะคะ ในส่วนของ ชั้นด้านบนนะคะ คือการเพิ่มความหนาให้กับความทุยค่ะ พี่ศรีก็จะใช้วิธีเหลาเอานะคะ วิธีเหลานะคะกรรไกรก็คมหน่อยก็จะดีนะคะ ลูกค้าอาจจะไม่เจ็บหัวนะคะ ทุกคนแล้วก็หยิบบางๆนะคะ อย่าหยิบหนาค่ะ หยิบบางๆก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะคะ เหลาแล้วเราจะได้อะไรนะคะ ในการเหลาคือผมจะไม่ทื่อค่ะ ทุกคนจริงๆถามว่าตัดเอาได้ไหมนะคะ ตัดเอาได้ค่ะ แต่ความ ผมก็จะสั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ กว่าจะได้ทรงนะคะ พี่ศรีก็เลยเลือกใช้วิธีเหลาเอาค่ะ เราเหลาเสร็จนะคะ เราอยากได้อยู่ความยาวอยู่ที่ประมาณไหนนะคะ เราก็หยุดอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ เราก็จะได้ความหนาของความทุยนะคะ พี่ศรีก็ชั้นบนสุดนะคะ พี่ศรีก็จะใช้วิธีเหลาเอาจนหมดเลยค่ะทุกคน หยิบบางๆนะคะ ค่อยๆทำค่ะ พี่ศรีจะตัดส่วนของด้านบนนี้นะคะ ให้เกิดความทุยเพิ่มขึ้นค่ะ น้องบอกว่าอยากได้ผมเป็นผมซอยสั้นนะคะ พี่ศรีก็เลยบอกว่าให้เอาซอยแต่ ข้างหลังนะคะ แล้วก็ให้เป็นรากไทรค่ะ น้องเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ให้มีความหวานนิดนึงค่ะ น้องบอกอยากได้แบบสบายบ้างค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะทวิตกี้หลังทุยค่ะ เป็นทรงผมซอยสั้นลากไทรนะคะ ปิดหูเล็กน้อยค่ะ เคสนี้นะคะพี่สีเปิดหูตรงจรด้วยนะคะทุกคน เราเปิดหูตรงจรนิดนึงค่ะ น้องบอกว่าอยากได้แบบว่าเปิดหูพี่สีก็เลยเปิดหูตรงจรให้นิดนึงค่ะแต่ไม่ขึ้นสูงนะคะ เพราะว่าผมมีไม่เยอะนะคะพี่สีเปิดคว้านหูให้นิดนึงค่ะเป็นจรสั้นนะคะแล้วก็ตัดข้างหน้ายาวค่ะ เวลาเสยขึ้นมานะคะก็จะมีผมปิดที่ใบหูนะคะแต่ถ้าอยากให้เห็นแบบว่าตรงที่เราเปิดหูไว้นะคะแล้วก็เหน็บหูค่ะ ก็จะได้เป็นอีกทรงหนึ่งนะคะ หลังจากพี่สีสร้างความทุยในส่วนด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่สีก็จะตัดเชื่อมในส่วนของด้านหน้าค่ะ ให้เชื่อมกับความทุยนะคะในส่วนของด้านหลังค่ะเห็นไหมคะพี่สีเปิดหูไว้ ตัดเปิดหูนิดนึงค่ะ ให้ได้ดูเก๋ๆเปรี้ยวๆนะคะ น้องบอกผมยาวไว้ค่ะ พอยาวเสร็จก็รำคาญค่ะไม่อยากมาตัดบ่อยๆเนาะ จริงๆผมสั้นนะตัดบ่อยนะคะทุกคนประมาณ2เดือนไม่เกิน3เดือนทรงเขาก็จะเปลี่ยนแล้วค่ะก็ต้องมาแต่งละทรงเขาจะเสียประมาณ 2-3 เดือนค่ะประมาณ3เดือนแต่ส่วนใหญ่คนที่ตัดผมสั้นนะคะประมาณ2เดือนนิดๆนะคะเขาก็จะมาแต่งทรงแล้วค่ะ พี่สีก็จะตัดส่วนของด้านหน้านะคะไปเชื่อมส่วนของด้านหลังค่ะ น้องบอกเอาปิดหูหน่อยๆนะคะเราก็จะเอาแค่ปิดหูหน่อยๆนะคะพอเสยไปนะคะก็ให้ปิดหูเล็กน้อยค่ะ ส่วนของด้านหลังนะคะ ยังยาวยังดูหนาอยู่นะคะพี่สีก็จะไล่ทรงในส่วนของด้านหลังเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงค่ะ ด้านล่างข้างหลังนะคะ ตรงรากไทรค่ะ มีความหนานะคะพี่สีก็จะใช้เป็นกรรไกรฟันค่ะ ไล่ layer ให้บางลงนะคะ ผมบางผมสั้นลงนะคะเพื่อเราจะโชว์ในส่วนของความทุยให้ชัดเจนขึ้นนะคะ บางคนบอกว่าใช้ กรรไกรฟันผมอาจจะชี้นะคะทุกคนถ้าสั้นแล้วไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเขาอยู่ส่วนของด้านล่างด้วยนะคะ ไม่มีผลค่ะ เราเลือกใช้กรรไกรฟันให้ถูกที่ถูกจังหวะนะคะ ก็จะเกิดประโยชน์สำหรับเราค่ะ พี่สีก็จะใช้กรรไกรฟันแซกใน ตรงรอยเชื่อมด้วยนะคะ กรรไกรฟันสามารถตัดให้สั้นแล้วก็ทำให้บางได้นะคะทุกคน เราก็เลือกใช้ค่ะ ตรงไหนเราอยากได้สั้นเราก็สามารถใช้กรรไกรฟันได้ค่ะปลายก็จะไม่ค่อยทื่อ ตรงไหนเราอยากได้บางก็สามารถใช้กรรไกรฟันได้เหมือนกันค่ะเพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการให้ผมชี้นะคะผมตั้งนะคะเราก็อย่าไปใช้กรรไกรฟันในส่วนนั้นค่ะแต่ตรงไหนที่เราอยากได้แบบชี้อยากได้ตั้งเราก็ใช้กรรไกรฟันช่วยได้ค่ะทวิตกี้ซอยสั้นหลังทุยค่ะตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะสำหรับน้อง สาวผมสั้นค่ะ ทวิตกี้หลังทุยตัดเสร็จแล้วก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ น้องบอกรอบนี้อยากได้สั้นๆค่ะ รอบที่แล้วบอกยาวไป ยาวเร็วค่ะผมยาวเร็วนะคะอยากจะได้ สั้นกว่าเดิมค่ะพี่สีก็จะขึ้นทรงในส่วนของ ด้านบนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่ศรีใช้วิธีการเหลานะคะ ในส่วนของ ชั้นด้านบนนะคะคือการเพิ่มความหนาให้กับความทุยค่ะ พี่ศรีก็จะใช้วิธีเหลาเอานะคะ วิธีเหลานะคะกรรไกรก็คมหน่อยก็จะดีนะคะลูกค้าอาจจะไม่เจ็บหัวนะคะทุกคนแล้วก็หยิบบางๆนะคะอย่าหยิบหนาค่ะ หยิบบางๆก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะคะ แล้วเราจะได้อะไรนะคะในการเหลาคือผมจะไม่ทื่อค่ะทุกคนจริงๆถามว่าตัดเอาได้ไหมนะคะตัดเอาได้ค่ะแต่ความ ผมก็จะสั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะคะกว่าจะได้ทรงนะคะพี่ศรีก็เลยเลือกใช้วิธีเหลาเอาค่ะ เราเหลาเสร็จนะคะเราอยากได้อยู่ความยาวอยู่ที่ประมาณไหนนะคะเราก็หยุดอยู่ตรงนั้นเลยค่ะเราก็จะได้ความหนาของความทุยนะคะพี่ศรีก็ชั้นบนสุดนะคะพี่ศรีก็จะใช้วิธีเหลาเอาจนหมดเลยค่ะทุกคน หยิบบางๆนะคะค่อยๆทำค่ะ พี่ศรีจะตัดส่วนของด้านบนนี้นะคะให้เกิดความทุยเพิ่มขึ้นค่ะ น้องบอกว่าอยากได้ผมเป็นผมซอยสั้นนะคะพี่ศรีก็เลยบอกว่าให้เอาซอยแต่ ข้างหลังนะคะแล้วก็ให้เป็นรากไทรค่ะน้องเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ให้มีความหวานนิดนึงค่ะ น้องบอกอยากได้แบบสบายบ้างค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะทวิตกี้หลังทุยค่ะ เป็นทรงผมซอยสั้นลากไทรนะคะปิดหูเล็กน้อยค่ะ เคสนี้นะคะพี่ศรีเปิดหูตรงจรด้วยนะคะทุกคน เราเปิดหูตรงจรนิดนึงค่ะ น้องบอกว่าอยากได้แบบว่าเปิดหูพี่ศรีก็เลยเปิดหูตรงจรให้นิดนึงค่ะแต่ไม่ขึ้นสูงนะคะ เพราะว่าผมมีไม่เยอะนะคะพี่ศรีเปิดคว้านหูให้นิดนึงค่ะเป็นจรสั้นนะคะแล้วก็ตัดข้างหน้ายาวค่ะ เวลาเสยขึ้นมานะคะก็จะมีผมปิดที่ใบหูนะคะแต่ถ้าอยากให้เห็นแบบว่าตรงที่เราเปิดหูไว้นะคะแล้วก็เหน็บหูค่ะ ก็จะได้เป็นอีกทรงหนึ่งนะคะ หลังจากพี่ศรีสร้างความทุยในส่วนด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ศรีก็จะตัดเชื่อมในส่วนของด้านหน้าค่ะ ให้เชื่อมกับความทุยนะคะในส่วนของด้านหลังค่ะเห็นไหมคะพี่ศรีเปิดหูไว้ ตัดเปิดหูนิดนึงค่ะ จะได้ดูเก๋ๆเปรี้ยวๆนะคะ น้องบอกผมยาวไว้ค่ะ พอยาวเสร็จก็รำคาญค่ะไม่อยากมาตัดบ่อยๆเนาะ จริงๆผมสั้นนะตัดบ่อยนะคะทุกคนประมาณ2เดือนไม่เกิน3เดือนทรงเขาก็จะเปลี่ยนแล้วค่ะก็ต้องมาแต่งแล้วทรงเขาจะเสียประมาณ 2-3 เดือนค่ะประมาณ3เดือนแต่ส่วนใหญ่ คนที่ตัดผมสั้นนะคะประมาณ2เดือนนิดๆนะคะเขาก็จะมาแต่งทรงแล้วค่ะ พี่ศรีก็จะตัดส่วนของด้านหน้านะคะไปเชื่อมส่วนของด้านหลังค่ะ น้องบอกเอาปิดหูหน่อยๆนะคะเราก็จะเอาแค่ปิดหูหน่อยๆนะคะพอเสยไปนะคะก็ให้ปิดหูเล็กน้อยค่ะ ส่วนของด้านหลังนะคะ ยังยาวยังดูหนาอยู่นะคะพี่ศรีก็จะไล่ทรงในส่วนของด้านหลังเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงค่ะ ด้านล่างข้างหลังนะคะ ตรงรากไทรค่ะ มีความหนานะคะ พี่ศรีก็จะใช้เป็นกรรไกรฟันค่ะ ไล่ layer ให้บางลงนะคะ ผมบางผมสั้นลงนะคะ เพื่อเราจะโชว์ในส่วนของความทุยให้ชัดเจนขึ้นนะคะ บางคนบอกว่าใช้ กรรไกรฟัน ผมอาจจะชี้นะคะ ทุกคนถ้าสั้นแล้วไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ส่วนของด้านล่างด้วยนะคะ ไม่มีผลค่ะ เราเลือกใช้กรรไกรฟันให้ถูกที่ถูกจังหวะนะคะ ก็จะเกิดประโยชน์สำหรับเราค่ะ พี่ศรีก็จะใช้กรรไกรฟันแซกใน ตรงรอยเชื่อมด้วยนะคะ กรรไกรฟันสามารถตัดให้สั้นแล้วก็ทำให้บางได้นะคะ ทุกคน เราก็เลือกใช้ค่ะ ตรงไหนเราอยากได้สั้นเราก็สามารถใช้กรรไกรฟันได้ค่ะ ปลายก็จะไม่ค่อยทื่อ ตรงไหนเราอยากได้บางก็สามารถใช้กรรไกรฟันได้เหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการให้ผมชี้นะคะ ผมตั้งนะคะ เราก็อย่าไปใช้กรรไกรฟันในส่วนนั้นค่ะ แต่ตรงไหนที่เราอยากได้แบบชี้ อยากได้ตั้ง เราก็ใช้กรรไกรฟันช่วยได้ค่ะ ทวิตกี้ซอยสั้นหลังทุยค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะสำหรับน้อง สาวผมสั้นค่ะ